ร้านผมก็จะแวบๆแวบๆเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะครับ ร้านนี่ป๊อปรถใครนี่ อ๋อ ร้านนี่แป๊บๆแบมๆอยู่นะครับพี่น้อง ชอบชงใส่น้ำเย็นแล้วดื่มเลยมันกินง่ายเนาะพี่จอย สั่งแล้ว2 ชุดขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจไม่อยากให้ มีดามงดราม่าอะไรเราไม่ต้องไปสนใจหรอกเราอยู่ของเราแค่นั้นพอ ซุมือนี่ข่อย มีความสุขคักในการทำงานข่อย ตื่นขึ้นมาเขาลานเขาบ่ได้เมื่อใดบ่ได้เขาลานก็ไปออกคอนเสิร์ต ออกคอนเสิร์ตแล้วก็ เขาคาเฟ่แล้วก็ สักหน่อยวันที่19นี้ก็เปิดคาเฟ่ใหม่ที่สาขาขอนแก่นนะครับ คาเฟ่สาขา2ที่ขอนแก่นมีความสุข คนเรามีความสุขมันออกผ่าน
เอาบินมา เอาอยู่ไปได้เงิน
นี่แหละออกผ่านที่รับรู้ความรู้สึกนี่แหละ
ว่างวินก่อนเด้อเดี๋ยวจะมาเบิดทีหลัง
ซีซีวัตใช่ไหมอันหนึ่ง
ฮะ
ของซีซีวัตอันหนึ่งใช่ไหม
จังหวะ อ๋อซีเจเออ
ผู้จัดการซี
กำกับป่ะเนี่ย
ครับ
ไม่กูยัง
เราบอกให้เอามาให้ตัว
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือโปรโมชั่น แต่ซื้อของ
เอาเนี้ยอยู่ร้านช่วงไหนช่วงนี้อยู่ทุกวันนะครับ ช่วงนี้อยู่ทุกวัน อยู่วันเป็นวันนั่นแหละ ดีใจมากพี่ชายได้ทำงานกับบอสบิ๊กที่ฟินคลับจริงเหรอคนไหนอะ คนไหนคนไหน คนไหนหรอ สั่งมา2 ชุดได้6 กล่องโดนขโมยพัสดุพนะจริงเหรอ บรรยากาศแล้วเราก็ดีนะพูดถึงบ้านเราทำเลมันดี มันมีร้านตรงนี้เลยแหละมันเลยเป็นแบบว่า
บรรยากาศที่ดี
เราจะทำเป็นบูธเวทีเล่นน้ำตรงนี้แหละ ต่อออกไป คนจะมาเช่นนี้ครับผม ปังๆนะคะขอบคุณนะครับ อาตีฝากถึงนะ ใครโน จะมาเล่น ผมรอนานแล้วครับประสัน มาถ้ามาขอนแก่นต้องนึกถึงฟินคลับ ถ้าอยู่ขอนแก่นต้องนึกถึงฟินคลับ ไม่ได้เป็นแค่บาร์โฮสแต่เราเป็นทั้งรีสอร์ทและ มีเครื่องดื่มขายมากมาย คุยอาเห็นไป พี่ไทยมึงเห็นไปยังกลุ่มอ่ะ ไม่กลุ่มเนี่ยลงอ่ะพี่ไทยน่ะรีวิวอาหาร
เห็นแล้ว
เออนั่นแหละ
กดสั่งเลยจ้า
คนสั่งรวมไหมนี่
รัวมาก ออเดอร์รัวมากออเดอร์
กล่องละ 100
เหลือ280 บาทนะ
ไม่ถึง 100นี่
รถอะไรขนาดนี้ครับ
ลองหาร3ดิ90กว่าบาทใช่ไหมนี่กล่องหนึ่ง
90 กว่าบาทเองค่ะ90 90
เหลื
หารสาม
อไม่ถึง 100อ่ะกล่องหนึ่งเหลือไม่ถึง100
เหลือ 93 บาท
เฮ้ยถูกมากเหลือ93 บาท
กดเลยจ้า
เหลือ93 บาท
นั่งโดนๆไม่ได้นั่งถาไข่ต้ม
มันถูกเกินไปปะ
กดเลยจ้า
มาแล้วมาแล้ว เมียไทยนั่นนี่มาทำงานแล้วนะสิเมียไทยนั่นเนี่ยคือบ้านนี่
มาทำงานแล้วเหรอโอ้เห็นไหม
เออเร็ว โอ้
หน้ายังไม่ได้ทาแป้งทาอะไรเลย
โอ้ยฉันแจ้งหายจ้า
ไม่ทาก็หล่อแล้ว
ขอบคุณครับ
ผมต้องเดินมาใหม่เหรอ
อะไรมาใหม่มาใหม่
มีคนบอกว่าเธอเคยอยู่ค่ายเพลงมาก่อนไหม
ได้หมดถ้าสดชื่น
ค่ายไหน
เจนนี่
แค่เจนนี่ไง
ไม่น่าล่ะเขาเม้นมาเต็มเลย
มามามา อ๋อมีคนมา
สวัสดี
ไม่ค่อยเห็น
ทำงานแล
ครับสวัสดีครับ
ป้าด
วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยยังไม่ได้แต่งหน้าเลย
ไม่แต่งก็รอ มาแล้วนะจ๊ะ
F6 พร้อมครับ
F6หรอโอเค
เออ
นะจ๊ะเดี๋ยวเราแต่งหน้าจ้า
เอฟหก เธอเคยออกซิงเกิลฉันได้ใช่ไหมเธอเคยร้องเพลงไหมเพลงอะไร
สวัสดีค่ะเบอร์ไหนคะ
ฮะ
อยากให้อยู่อย่างนี้แต่ว่าเป็น featuring ครับ
วิวเท่าไหร่
เบอร์ไหมคะหรือว่าเสิร์ฟหรือว่า
11 ล้าน
11 ล้านวิวแล้วนะตี้มึงลองไปดูซิน่ะ นักร้องดังนะมึง
ไม่เมื่อกี้อ่านเบอร์ไหนครับพนักเสิร์ฟครับเอ้าคือหล่อเลย
มันฉันหลงโคตรอีหลี
เออ
เด็กเสิร์ฟกับเด็กโฮสหน้าตาดีเท่า
หน้าตาดีหล่อเหมือนกันเลยโอ้
กันเลย ใช่
ย
เห็นไหมอันนี้แต่งหน้าแล้วนั่นน่ะ
ไหนคะหล่อยางอุ้ยหล่อแล้วสวัสดีค่ะ
ท้ายในท้ายแนวเรื่องท้ายเนี่ยท้ายภูมิหนามากนั่น
นี่เหรอ
มาถ่ายหน่อยเร็วสวัสดีค่ะ เบอร์ไหนคะ
จริงๆแล้วนี่
ใช่
99เบอร์99นะคะ จะไปทำผมใช่ไหม
ฮะ นักหลอกไหม
วันนี้เอากี่คิวพอ อ่ะ แต่ว่าเอากี่คิว
เนี่ยนักร้องคนนี้อยู่กับเจนนี่เหมือนชื่อน่ะตัวนี้ทำงานที่ร้านเรานะทุกคน
เอาเสียงขึ้นนิดนึงได้ปะ
ใส่ถอดนางหลอกทุกพี่
เคยออกบอก เขาเคยลอง
นี่ไงนาง11 ล้านวิวนะ
เออ เขาเป็นนักร้องมาก่อน
นางดังอยู่นะสมัยก่อนนะ ฉันเคยเห็นนางอยู่แต่ฉันเป็นนาง
อ๋อที่ว่าถ่ายคลิปกับอันเจนี่หรือเปล่าตะกี้ตอนนี้น้ำกัน
ใช่ เพิ่งรู้ว่าประดาเป็นนางอ่ะนี่
สวัสดีครับ
เอ้า
มันก็จะบึมบัม
เขามานานแล้วค่ะ เขาอยู่ที่ตั้งนานแล้ว
เอา
โอ้ยบจอยดอกบางน้ำมึงนาทีมุ่งหน่อยบจอยดอกบางน้ำใช่หรอ
ทางพวกมืออาชีพสวน
กินอะไร บึมบัมบึมบัม
มีคนดังมาอยู่หัวเราด้วยนะนี่ พี่ชายเป็นเด็กเสิร์ฟที่ชื่อริวจ้า
อ๋อริว
คนไหนวะ
ชื่ออะไรล่ะ
หลายคนให้
จำไม่ได้
เมื่อนี้เด็กเสิร์ฟเป็นชุดสีขาวเด็กโฮสชุดดำมันนี่
เออ ใช่ไฟเป็นไทย
มีนักร้องมาเป็น host เราด้วยนะครับ กองอร่อยพี่น้องราคาโหด ราคาโหด
ฮะ
ไปไหน
สุดจัดประหลัดบอก ต้องปั้นออกเทปแล้วพ่อไก่
โอ้ยมันเมื่อย
นางเสียแล้วนางต้องเสียงดีแน่เลย
ออกกำลังกายไง
ตอนนั่งร้องลองขืนลองเพลงเจ้ามือเนาะ
ต้องลอง
อยากมีคอนโชว์พิเศษจาก
กล้องเสียง
host แหม่แบบ วันทุกวันศุกร์เสาร์แหม่
โชว์สุดพิเศษสิบอ ทำเป็นโชว์เล็ก
โชว์พิเศษจาก host เรา
เราต้องไปซุ่มซุ่มซ้อมก่อนนะแบบเซอร์ไพรส์ไง
ๆว่าไม่ได้นะเด็กโฮนมีความสามารถเยอะนะร้องเพลงเต้นนะ
กาแฟโกโก้นะครับมีต้องมีโชว์จาก host ใช่ผมวางแผนไว้แล้วโชว์จาก host พิเศษ ก็เลยหงำได้อันโตเกียวมิวสิก
ไม่จักหน่อยก็ต้องแบบว่าโรงเรียนโตเกียววิทยากับโรงเรียนฟินขับวิทยาแข่งกัน <laughs> โรงเรียนชายล้วนนะ
มีแต่ผู้ชายโอบออมอาลีอยู่นี่มีแต่ผู้ชายออมคำออมเอว
ฟิน ฟิน ฟินขับโรงเรียนชายล้วน
เปิดนายผู้ชายอะไรพี่น้อง
โต โตเกียวโรงเรียนผู้หญิงผู้ชายเออมาแข่งกันมาเนี่ย
อันนั้นโรงเรียนร่วมอันนี้โรงเรียนชายล้วน
host ไปสมัครไอ้ host ไปซ้อมโชว์ด่วนทุกวัน ศุกร์นี้มีโชว์จาก host ไหมล่ะศุกร์ที่ถึงนี้
มีโชว์เล็กๆเออ
เอาไหมล่ะศุกร์นี้ โอ้โหแล้ว
เอาวันนี้
<laughs> รอกีฬาสีโตเกียวกับฟินคลับ
กูกินเทปเมื่อกี้นี่ ทั้งชาเขียวทั้งกลุ่มกูทั้งกาแฟ
จะสั่ง
วิสั่งให้หน่อย
เอาเลย
อเมริกาโน่
ก็เคยกินที่กัน
โอเค
ทำแพ็กเกจ30ซองห่อใหญ่หน่อยได้ครับ
เอาปะ เอาเพื่อกันเนาะ
เมื่อคืนพี่ชายเล่าว่าได้ดูแลตัวบอสบิ๊กกับพี่คะแนนด้วยอ๋อรู้ละ
มาเร็ว
รู้ละถ้าชื่อริวรู้ละ ถ้าเด็กเสิร์ฟชื่อริวจำได้ละถ้าดูแลบอสบิ๊กอะจำได้แล้ว
เอาหมอรับมาเลย
วันนี้ขายของ RJFC นะครับมานั่งขายตั้งแต่5 โมงเย็นแล้วนี่1 ชั่วโมงแล้วนี่
พรีเมียมนะ
โกโก้100 บาทกาแฟ100 บาทชาเขียว100 บาท3กล่องนี้ไม่ถึง 300
พรีเมียมไม่ได้หรอก 80 บาทเอง
เกินเวอร์ไป ตอนนี้เริ่มเป็นกลิ่นอายสงกรานต์แล้วนี่
เฮ้ย
ตึมๆเราอายฮอดแล้ว
ปักหมุดถูกนี่
ฮะ
ปักหมุดร้านเราอยู่ตรงไหนนี่
ก็ฟินขับจ้ามันมีหมุดในแกมแล้วนะจ๊ะ ฟินขับนะจ๊ะ คุ้มเห็ด
เมื่อคืนน้องยูริกับน้องลินน่ารักมาก
ภาษาไทยเหรอ ภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทย
น้องลินอายุ20ไป
ยังไม่ถึง
เอามารีวิวสินค้าไปลินน่ะ
ยังบ้านในหอด20
เช็คเราไปนี่
ยังนอกบ้านในหอดยังอายุเท่าไหร่เป็น FC เบิ่งตลอด
ใช่หรอไม่ใช่นาง
ไหน
ไปส่งอะไร
เคยถามเลทด้วยเลย
ถามเท้าอายุถึง20ไปเอาลินมารีวิวฟินคลับหน่อยเร็ว
เพราะว่าไอ ในน้ำมันไล่สวดตัวได้ถาม
เอาสาวลินมันรีวิวฟินครับบอกว่าผู้ใหญ่ไปเรียนมาสิ โอ้ลิน18 ปี
ไม่ฮอด
เข้าไม่ได้ ก็มารีวิวข้างหน้าไม่ได้หรอรีวิวนั่งหน้าร้านนี่ไม่ต้องเข้าไปร้าน
ไม่มีนะไม่มีแล้วพี่หนุ่มมันลงหมดแล้ว
เล็กมากเลย
เอาน้องลีมารีวิวบอกว่าบอยบี้ให้เอามา บอยบี้รู้จักผู้จัดการเขานะ
เบนซ์น่ะเหรอ
รู้จักกันดีแหละ
นี่
บอกว่าอย่างนี้บอกว่ามารีวิวฟินขับแต่เร็วเอามารีวิวข้างหน้าก็ได้มานั่งอยู่ข้างหน้านี่
นะ
หนุ่มฮอตเดี๋ยวหนุ่มฮอตบริการข้างนอกถ้าอายุไม่ถึงไม่ต้องเข้าไป
แค่ทักถาม ลิ้นเนียน
หยา หยาผมเอาไปแต่มันขึ้นเองนะครับ
หมอลำมาใส่สู่
ฮะ
มันต้องขึ้นเองมันว่าเลือก
เพิ่นเปิดเทระบบยังไงไหน
อย่าเปิดหมอลำโอ้ย
ไปไหน
พักมาเป็นนะ
อ๋อไฟนั้นต่อกับไฟสามหลอดนี้
อย่าเปิดหมอลำ
ไฟอันสีส้มอ่ะ เราเปิดไฟนี้ปุ๊บไฟนั้นติดเลย ใช่ ไฟที่มันเขียนว่าไฟสามหลอดหน้าร้านอะไรอยู่ตรงตู้ไฟบิน
รวยรวย คนสวย กดตะกร้าเลยนะครับกาแฟชาเขียวโกโก้กล่องละ100 บาทราคาสุดพิเศษท้องอืดท้องเฟ้อขับถ่ายยากระบบขับถ่ายไม่ดีขับถ่ายยากระบบเผาผลาญไม่ค่อยเลิศตัวนี้เลยนะครับ ระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีอยากขับถ่ายดีๆกินข้าวแล้วท้องอืดกินข้าวแล้วท้อง
มายัง มาอะไรเพิ่งสั่งเมื่อกี้นี่
ไม่ค่อยขับถ่ายอยากให้ลองทานดูนะครับตัวนี้เลย
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วสวัสดีค่ะ
ไม่แล้วเร็วๆง่าย เอาเลยเอาแต่ลงมาใส่ผลละ
ใครนะ โอ้ย กันซีนให้
กินไม่ได้จ้าแพ้ตุ่มจะขึ้น
กันซีนเลย
เอารถ
มาอีกแล้วนะคะ
ไม่จ้าขอบคุณจ้าตุ่มจะขึ้นจ้า
ค่ะหน้ายังไม่แต่งนะคะวันนี้แต่งชุดโทน
โอ้ยไม่แต่งก็รอนะนะ
ค่ะ
วุ้นมะพร้าวน้ำลำไยจ้ะ
เข้าห้องแต่งตัวจ้า
แพ้มะพร้าวจ้า
น้ำลำไยครับแก้วละ 20
ใครอยากกิน กินป่ะเนี่ย
บอพ่อนวล อันนี้
ตุ่มจะขึ้น
นวลก็อันนั้นไปไหน นวลกี่ว่าเป็น
เอ้าร้านป้ายเลยยังไม่จ่ายค่าป้ายเขาเลย
เอาเจ้าเหลียวพวกเป็นคนติดต่อเขาดิ คุณงูตี
7,000 กว่าบาทได้เลยนะ
ใช่จ้าแล้วเขาโทรมาเหรอ
เนี่ย
ทำไมคุณไม่ติดต่อเขาคุณเป็นคนสั่งเนาะ
เดี๋ยวโอนวันนี้ครับ บอสลืม
มึงลืม บางนาตี้ไปสร้างของหรอกว่าจ่ายเงินหรอกเขาก็ด่ากูแบบคนขี้บ่มี ชาเขียว
ไปแล้วค่ะนัตตี้
อะไรอ่ะเอามันติดด้วยกันนั่นแหละ
อะไรนะ
แล้ว
กาแฟที่จริงใจกาแฟนาริตะจ้าถูกต้องจ้าเพราะมาแล้วอุ้ยเร็วๆอันนี้เด็กเสิร์ฟ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่อันนี้เด็กโฮส
เด็กเสิร์ฟหรือเปล่าคะนี่หรือว่าเด็กอะไร
เดอะโฮด เดอะโฮสเดอะโฮส
หล่อเหมือนกันหมดโอ๊ยแยกไม่ออก
เดอะโฮสเลดี้โก
เดอะโฮส
อ๋อเด็กโฮนี่
ปาด
นะคะน้องทีเบอร์
57ครับ
57นะคะ
อย่าเพิ่งไปมาแวะสวัสดี FC ก่อนเร็ว
เบอร์ 27นะคะโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มูบอกกองว่าอยู่พี่น้อง
สบายใจมากนะคะ
มูบอกกองว่าอยู่
อ่ะจริงเหรอ
เออ
เอาไม่รู้จักกับกล้องวายุเหรอ
รู้จักรู้จัก
เอา
มันก็เลยคือกันไง
เคยทำงานด้วยกันกัน
แต่ว่าหลอกบอกกล้องอยู่
ก็ทราบไปหูจักคือคนคือกล่องแค่เนาะ
กล้องรอก่อนกล้องรอ
ฮะ
ก็ทราบไปอยาก
คือกันไหม
เอวหวานเหมือนกล้องไหม
หูจักก็บอกกล่องแค่เนาะ
ยังไม่ถึงกล้อง
ไม่นางก็เลยเหมือนกัน
ต้อง
อ๋อ
คือทรงเดียวกันไง
ให้กล้องฝึกให้ต้องให้กล้องฝึก
เนี่ยใช่เลย
อ๋อต้องให้กล้องฝึกให้
ดีเลย
เอามาเอาหน้ามาใกล้หน่อยเสียงเห็นหน้าแล้วนะ
รู้จักกับกล้องวายุ
คือกันเลยครับคือกันเลย
เออทรงคือกันเลย
รอบอกกล้องนี่ดอก
ทรงเหมือนกันเลยนี่โอ
แต่ว่าคืนนี่เมาอยู่ได้หนึ่งคน
ไม่เอา ก็บอลให้เล่นเกมผมก็เอาทั้งหมดไป4-5 กลม
ไม่ค่อยได้ออนไลน์ไงก็เลยลงโต๊ะ
เล่นเกมเล่นกับตัวเองบอกลูกค้าไม่เมาตัวเองเมางง
ลูกค้ากินไม่ได้ แม่เขาบอกว่าเขาผ่าตัดกระเพาะมาเขาก็เลยแบบแค่ได้จิบจิบ ใช่ครับ หมอให้ไม่ค่อยให้กินเลย
โอเคไป
ก็เลยนั่นแหละที่ จิงกาเบลเด็กลงนั่นแหละบาร์หมด
หัวเท่ากับบอกไทยเลยพี่น้องเอ้ย เขากับอะไรอยู่เนี่ยเสมอละมองอะไรเขาอยู่เนี่ยคนเบิงดี บรรยากาศก็ดี อยู่ออฟฟิศเท่านั้นมันบ่ได้โง่เฮงมันโหก
แข กรับเชิญหลายเลย
ศูนย์ร่วมไร
ยากไป
EP 44นี้แขกรับเชิญเป็นใครต้องรอติดตาม ที่เสื้อออกไปไหนคะ
ทีเซอร์ไหน ยังก่อนทีเซอร์มาไหนฮะ
วันนี้ร้านเราจอดข้างหลังไม่ได้นะเพราะว่าเขามี เขา
เขา
ต่อสู้
ว่าให้เราบอก
เดี๋ยวเขาจะเอาเงินเขาให้เช่าอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเขาเคลียร์กันกับ เขามีพี่น้องหลายคน
อัน รถที่สีเทาของใครอยู่นะป้ายอุดรธานี
น่าจะของเจ้าของนาครล่ะ
ไม่รู้ ของฉันไม่มี
สีเดียวกันกับของพี่เลย
จ่ายค่าไฟได้ยังออฟฟิศอ่ะผู้อ้ายลืมอยู่นะ
คุณหนุ่มจ้าคุณหนุ่ม
จ่ายแล้วดิ เหลือแต่ค่าออฟฟิศเหรอค่ะ อันที่สามแล้ว
จ่ายเขายัง
ยัง
คือว่าจ่าย ท้องซื้อกันนะ
ใจเด้อ
จะคลองตึกกันไหมนะ
ตึกยกเข่าเด้อ
เจ้าของถึก
ตึกตัดสะ
เสียงเขา ว่ามาเยอะควันเอ้ย
ผู้สูงแท้
เอาไอ้นั่งย้อนขาเนี่ย
ว้าว
ซอยเหลือกอีหยังจ้าเอาสามอย่าง ขับทายบ่ออกบอกบ่ถูกท้องอืดท้องเฟ้อท้องเยื่องกินบ่ออกกินบ่ขี้กินแล้วไม่ขี้ขับถ่ายยากขี้แข็งขี้คาดากขี้บาดดากอะไรอย่างงี้ บอกก่อนเนี่ย
ไม่เป็นไร
เขาบริวารสมคุณเนาะ
ใช่ครับ
อิสบะเทมแข็ง
พูดได้หมดเลยยกเว้นอะไร
เบ่งบ่ออก
ที่กระดาษ
กินเลย เบ่งไม่ออกท้องอืดท้องเฟ้อ
เมื่อเช้า
น้องเป็นก้อนหินเวลาอืดออกมาแล้วเป็นก้อนหินอ่ะ
สามหมื่น
ทาตอนนี้เลย ทาน3อย่างนี้เลยกาแฟโกโก้ชาเขียว
ขายดีมากช่วงนี้น่ะ
มาปั่น
ได้วันละ 3 ได้วันละ3
กาแฟโกโก้ชาเขียว
มาปั่นตะกร้าให้หน่อย
คุณพิกกี้เหรอนั่น
เออแบบไหน
<laughs>
ยัวแม่เล็กแบ็ค
อันเดียวกันกับคนตะวันแดงคนเดียวกันนั่นน่ะ
เออ
คนเดียวกันกับเพื่อนนั่นน่ะ
นี่
ขี้คาดากเบ่งไม่ออก
ไม่อยากบอก
เบ่งระบาดตูด
ไม่บอกใครเลย
สามารถทานได้
ไม่ค่อยไรหลวงเอาไว้สิ
EP 44น้ำตาลได้แสดงไหม EP 44น้องน่าจะ ไม่ได้แสดงเพราะน้องอยู่ร้าน น้องเฝ้าร้าน
น้องไปไหนไม่ได้
น้องไปไหนไม่ได้เพราะน้องเป็นแคชเชียร์ น้ำตาลไปใช้บ่ได้เป็นแคชเชียร์
บอสกับซีแลนหน้าแลนหลังหมดเลย
มาจ้าฟินขับจ้า เลยหันมาหลดตับบึม ได้280 บาทเห็นไหมล่ะ ได้280 บาทพี่น้อง เสียงเขาโหว่ามาเยอะนักเอ้
ใคร ใครเอาสังคมเหรอครับบอส
ย ขายเอาสังคมขายเอาคอนเทนต์ขายคนด่าขายเอาหน้า
ใครเอาหนาเสื้อ
ขายให้เด็กมันดูเอา มาแล้วไอ้มาแล้วเร็วๆ
อาซัมมาเลม
อีกสักอะไรมาเร็ว
ได้ยัง
อันใดอันหนึ่ง
หมกเรือหมกต้น
มือนี่เป็นทีม
มาค่ะ
ปาด
สวัสดีค่ะ
แค่ตื่นนอนก็ยังหล่อขนาดนี้
โอ
สูงยาวเข่าดี้
ย เสิร์ฟแล้วค่ะเลยว่าโค้ชครับโอเค หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นแต่งหน้านะคะ
แต่ละคนพันแต่งหน้ากับเป็นคืนกองพี่น้อง ขี้ใครคาดากนะครับลองกินดูกาแฟโกโก้ชาเขียวขี้คาดากขี้ไม่ออกแบบว่ากินแล้วอาหารมันอืดท้องมันอืดท้องมันเฟ้อ ท้องอืดท้องเฟ้อ กินแล้วอาหารไม่ย่อยไม่ขับถ่าย ท้องมันแบบว่ามันไม่ยุบสักที มาแล้วมาแล้วเร็วๆน้อง
โอ้ย
น้องของแม่
อันนี้ยันตัวตนเอาตัวนะ
น้องของแม่คิง
อ๋อ
สวัสดีค่ะน้องดิว
อันน้องยิวเหรอ
น่ารักน่าชังมากขนาดไม่แต่งหน้ายังหล่อขนาดนี้แต่งหน้าเข้าไปจะหล่อขนาดไหนจ่ายเงินก่อนเนาะ
ป้าหน้าสวยทำไมหล่อจังอ่ะ
เออ
มาทำงานแล้วเรามาทำงานแล้วมาทำงานแล้ว
บาวสะกดไม่มี
บ่าวสกล รอแฟน
บาวสะกดคนย่อ
ว่าภาษาเจ้าของในที่เราอุ้ยอะไร
บาวสะกดคนย่อนะคะมาแล้วนะคะน้องยิวของเราคนหล่อนะจ๊ะ
น้องยิวบอก
อันส่งให้พี่โต
น้องดิวค่ะ
น้องดิวไม่น้องยิว
เข้าไฟนะคะนี่เข้าไฟนะเข้าไฟ
ปนาติ
โอเคโอเค
ประจำบินขับนะคะนี่ลงทุกคอลงทุกรอบนะคะหกรอบ
มาหาซีหน่อย จริงเหรอเมื่อคืนได้กี่ดื่มนี่โอ้ย
ทุกรอบค่ะ 20ครับ
ปาด พี่น้องเขาฝาก FC เนี่ยร่วมมือแรกเขาอะไรยังไง
F29 นะครับฝากด้วยนะครับพี่ๆทุกคน
พูดเลยครับ
คือดูดิรอเกิดชั่วโมง
หล่อขึ้น
ออกคืนเรื่อยไหมออกบ่แตกตัวละ
ออร่าเขาออกออร่าเขาออก
ออกบ่แตกเลย
ฝากด้วยนะครับพี่ๆทุกคนครับที่
พัดตัวหอมมากด้วย
ทำไงต่อ อาบน้ำเพิ่งเสร็จครับ
เป็นไงบ้างวันที่สองแล้วงานวันนี้วันที่สามเนาะ
ใช่ครับวันที่สามก็
คือขับบ้านไป
ยังครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ต้องใส่ติดใจขอนแก่นแล้ว
นาน
สวัสดีค่ะ
บ่กลับบ้านล่ะพี่น้อง
ใช่
บอกกลับสกลแล้ว
ครับ เดือนนี้อยู่เดือนหนึ่งไม่หรออยู่สองแถวไม่หรอ
อยู่สองใช่ไหมครับ1 ถึง 15แล้วก็16
บลูว้ายอันนี้อยู่แถวนี่
อยู่สองแท็กค่ะ
สองแถวก็คือ30 วันไม่ใช่หรอ
ใช่เดือน
เดือนหนึ่งถึงสิ้นเดือน
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งจะเห็นน้องดริวอยู่ ยาวๆมีแฟนยังดิวเขาบอก
ยังเลยครับผม
แท็กหน้าก็น่าจะอยู่แหละเพราะว่าดื่มเขาเยอะ
วันละ20ดื่มวันละ 2-3
โอ้ เขาท็อปไฟนะ
พัน น้องน่ารักก็สั่น
นี่เชื่อมได้เหรอ
ฝากดื่มออนไลน์ด้วยนะครับพี่ๆทุกคนครับ
เดี๋ยวไลฟ์สดเมื่อคืนได้ออนไลน์ไหมหรือได้หน้างาน
ได้ออนไลน์สามารถได้ออนไลน์ใช่
สมมติออนไลน์สมมติออนไลน์เนาะ
สามารถออนไลน์เมื่อวาน
อันนี้ของเราหมดเลยเหรอ
ออนไลน์ได้ประมาณ 10กว่า
ของใคร
แล้ว
เมื่อวานได้
เวลาบางคนไม่รู้ว่าออนไลน์นี่เขาซื้อแล้วนี่เขาจะทำไงกับเราหมายว่าเราจะทำไงกับลูกค้าที่ซื้อออนไลน์มา
แบบว่าลูกค้าซื้อดื่มออนไลน์ใช่ไหม
พอวันนี้มีคนซื้อดื่มมาติ้งซื้อน้องเดียว5ดื่มออนไลน์นะโอนมาแล้วแล้วน้องดิวทำอะไรกับลูกค้า
ไม่เป็นของดี
ก็ทักไปคุยกับลูกค้า entertain ลูกค้าครับ
ผ่านออนไลน์เหรอ ใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้โทรไหมได้อะไรไหม
อินสตาแกรมก็ call
คอกัน
คุยได้
เออแลกคอนแทค
1 ชั่วโมงเหรอ
บางคน
คอยังไงต่อ
ก็ประมาณ 20-30 นาทีครับ บางคนก็ไม่สะดวกก็พิมพ์เอาบางคนก็ถ้าสะดวกก็วิดีโอคอล
อ๋อวิดีโอคอลเลยเหรออ๋อแบบนี้นี่เอง2 1 1ก็วิดีโอคอลไม่รู้มาก่อนเลย่อ่ะ
ใช
หมายถึงว่าซื้อดื่มออนไลน์ พี่น้องอยากซื้อน้องลงมามันบอ1 ชั่วโมงซื้อลงมาน้องโทรหาเจ้าชั่วโมงหนึ่งบอกน้ำเจ้าชั่วโมงหนึ่งเจ้าอยากปรึกษาอย่างกับปรึกษาได้
ดูแลทางออนไลน์
ไม่แกบอกแกเพิ่มให้เดี๋ยว
ได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
ก็ออกอยู่ดี
พี่น้อง
ลูกค้าบางคนก็บอกว่า
ใครไม่เคยต้องร่องนะ
ช่วงนี้ออนไลน์ไปก่อนเดี๋ยวยังไม่ว่างถ้าว่างเดี๋ยวก็มาหน้าร้าน
แต่ถ้าเกิดออนไลน์ได้20ดื่มก็ควรจะออนไลน์แล้วนะ
ควรจะออนไลน์เพราะว่าไม่เมา
ไม่เมาไม่อะไรเลยแต่ว่าคุยกันไงคุยกันผ่าน
ไม่ได้ คุยกัน
วิดีโอคอล
คุยกันผ่านวิดีโอคอล อะไรต่าง
เดี๋ยวก่อนสิภาษาทิศในเบื้องว่าดื่มออนไลน์ไม่มีอย่างไหนปกติแล้วดื่มหน้างานเขาจะลงมาที่โต๊ะ ดื่มออนไลน์เนี่ยคือวิดีโอคอลหรือว่าแชทหากัน มันก็ดีนะเราเหงาเราจะวิดีโอคอลหาน้องๆวันนี้น้องวันนี้ขอน้องดิวดีกว่า50ดื่มวันนี้ขอน้อง นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่น10ดื่ม20ดื่ม อ่ะกี่ดื่มจะได้คอเขาบอกก็เริ่มต้น2ดื่มไม่ใช่หรอ
ๆเริ่มต้นแค่สองดื่มค่ะ
เริ่มที่สองดื่มครับ
2ดื่มไม่มีใครสู้ก็คอได้เลยเนาะ
ออนไลน์เริ่มต้นสองดื่มนะคะได้เนาะ น้องได้เลยอยากได้เบอร์ไหน
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิด2ดื่มก็วิดีโอคอลได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ครับส่งอะไรครับ
ดื่มเท่าไหร่250จ้า
สวัสดีค่ะโอ้ยหล่อจังเล
เอาไปโอเคเลยตัวขอบคุณครับมาเร็วนักร้องมาพูดให้ฟังเสียงหน่อยเร็ว
ย มาแล้วมาแล้วน้องตานะจ๊ะ
อาตีพ่อแบ่งกูมีป่ะมึงมีพ่อแบ่งเยี่ยมไปกูเนี่ย
เดินแล้วก
นี่มานี่มานี่
็ น้องบี
เลิกงอนแล้วโทรกลับ
มา
อะไรก็ไม่รู้
มาสักครั้ง
สวัสดีครับอะไร
เสียงดีแท้เพิ่งรู้ว่าฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นนักร้องแล้วนี่
สวัสดีครับ
อะไร
ฮะ
ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นนักร้องเลย
ไม่ใช่กินใช่ไหม
เคยบอกไปแล้ว
ของอะไรอ่ะ
ตอนไหน
แต่พี่เมา
โอ้ยแรงอยู่นะของใคร
มันโดนเลยบอก
ของอะไรหรอ
นานแล้วอาจจะจำไม่ได้แล้ว
ทำไมถึงไม่เป็นนักร้องเราทำไมไปเป็นโฮสได้ไงนี่
มา เข้ากล้องหน่อยนี่มาเข้ากล้องหน่อยนี่
มาอยู่กับบอสครับ
มาเข้ากล้องหน่อยคนหล่อ
บอสเลี้ยงดี
เธอร้องเพลงลูกทุ่งร้องเพลงอะไร
ลูกทุ่งครับ
นี่
เออคือรอเลย
สุดหล่อเบอร์77 นะนี่
โอ้
ร้านแม่นุ้ยด้วยนี่
ออนไลน์ก็เยอะ
ออนไลน์ก็เยอะเยอะมาก
อันนี้ร้านแม่นุ้ยน้องซีแกมนะนี่
แม่นุ้ยบอกเลยว่าต้องดูนะต้องดูแลน้อง
แม่นุ้ยจะมาอยู่วันนี้อ๋อเหรอครับ
เออ
ตายแล้ว
เมาบัดนี้
ตายแล้ว
หล่อ
ครับ
โอเคครับ
เจอ
เออนั่นแหละทำไม ไม่เคยรู้ว่าเป็นนักร้องมาก่อนร้องเพลงแนวไหนบ้าง
ร้องลูกทุ่งครับ
ถ้าจะให้ร้องขึ้นโชว์ร้องได้ไหมนี่
ได้ครับ
สุกเซานี่เป็นโชว์
ได้ครับ
ของตัวท็อปในร้าน
ไม่ top ครับมันมีตัว top อยู่ผมไม่ top ผม drop มากตอนนี้
โอ้คือมาสั่งเอาเผื่อเนี่ย
เอา ถ้ามีโชว์ก็เป็น top ได้เลยนะนี่
เอาโอ้ว่าจะ
จริงไหม ก็ต้องรอ
ให้คุยก็ได้คนละครึ่ง
วันศุกร์นี้เราทำโชว์ให้ host ได้ไหมโชว์เพลงพิเศษ
คุยกินก่อนเลย
ได้ครับ
เลือกมา3 คน
คุยกินก่อนพี่
ไม่เอาแก้วมาเลย
นี่ไงร้องเพลงเพราะเนี่ย
ให้หนูกินก่อนเลยหนูก่อนเลย
หนูจะ
สวัสดีค่ะ
ซ้อมทำไหมล่ะลูกมัน
ผมได้ไหมล่ะคุณว่าจะขึ้นทันที
ทำไมหล่อจังเลยวันนี้
พรุ่งนี้วันศุกร์เหรอ
ด้วย
เฮ้ยพรุ่งนี้แล้วนี่
พรุ่งนี้วันศุกร์
ไม่ข่าวหนู
มันมีแล้วมีในใจแล้วมีอยู่
อ๋อ ตกลงไปไหนคะ ไว้ข้างหน้า
งั้นเดี๋ยววันนี้
โอเค
เลือกเลย
วันนี้จะคิวอยู่
ทำโชว์เลย
เลิกงอนแล้วโทรกลับมาสักครั้ง
นะ โอเค นะคะ
ตายล่ะ
ต่อหน้าลับหลังพี่ยังรักเธอคนเดียว
แล้วเรา
เสียงดีขนาดนี้เป็นนักร้องอันเก่าดีกว่าไหม
กำลังไปอยู่
ไม่ครับจะไปอยู่โตเกียว
เพิ่งรู้ว่าเขามีผลงานเพลง10 กว่าล้านวิวพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะไม่ทำไมหล่อจังเลย
โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำผมก่อนสวัสดีครับไว้เจอกันนะ
โอเค
โอเคค่ะเดี๋ยว
ครับ F66 ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เอฟโอพี่น้อง
นี่แหละ ว่ากันเมาไหม
เรียบร้อยครับ
ทำไม
หูแล้วมือเทช่วงไหนซุ้มนี่
รอเนี่ย
พรุ่งนี้วันศุกร์ใครมาได้ดูโชว์โฮส โอ้ยพรุ่งนี้วันศุกร์ใครมาร้านได้ดูโชว์โฮส
พรุ่งนี้มาเลยนะคะทุกคนค่ะพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะมาได้ดูแน่นอนค่ะ
ได้ดูลูกไอ้โชว์
ได้ดูโฮสโชว์แน่นอนค่ะ
โฮสโชว์ที่แรกของขอนแก่น โฮสโชว์
ซิมหาที่ดีแล้ว ใกล้แล้ว
คุณพี่ขอปีที่1ได้ไหม
เข้าปีที่หนึ่งนะคะ
โฮสโชว์ ใครอยากดูโฮสโชว์ขอเสียง โฮสโชว์
สวัสดีค่ะ
พยาบาลขอถ่ายรูปได้ไหม
อ๋อโอเค มาจ้าพี่อุทัยหน่อยเร็ว
มาจ้ะเดี๋ยวถ่ายให้
ไปไหนบอ
มาค่ะเดี๋ยวอุ้ยถ่ายให้ก็ได้
มีใหญ่ที่ตามอยู่เลย
เป็นในดี